Tri Brigade กองกำลังที่มี 3 เผ่าใหญ่ๆ สัตว์ปีก นักรบสัตว์ป่า และสัตว์ป่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมก็มาด้วยซีรีส์ของ Tri Brigade ครับ Tri Brigade นะครับผมเป็นซีรีส์หนึ่งที่มีคนถามถึงมานานแล้วนะครับก็ขออภัยที่ให้รอนะครับผมวันนี้ก็ถึงคิวแล้วที่จะเอาเรื่องราวของซีรีส์นี้มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังเนาะซึ่งภาพจำสำหรับผมเองนะครับซีรีส์นี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่มีความเกี่ยวข้องกับซีรีส์ของพวก Fallen of Albus นะครับซึ่งตอนทำ Fallen of Albus ก็จะมีการพูดถึงมอนสเตอร์บางตัวที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ Tri Brigade กันบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะต้องมาขยี้ของซีรีส์นี้กันโดยตรงนะครับผมซึ่งก็อาจจะมีบางใบที่อาจจะไปแตะๆนะครับว่าไอ้พวกการ์ด Tri Brigade เนี่ยมีเอฟเฟกต์การพูดถึงพวกแบบ Fallen of Albus อะไรพวกนี้ได้นะครับทีนี้ขอเคลียร์เรื่องชื่อของมันนิดนึงกันละกันนะครับชื่อของซีรีส์นี้คือ Tri Brigade นะครับผมซึ่ง BRIGADE อันนี้อ่านว่า Brigade นะครับมันจะแปลได้เป็นภาพประมาณว่าเหมือนเป็นกองกำลังขนาดเล็กอะไรเงี้ยกองพลซึ่งคำว่า Brigade ที่แปลว่ากองพลขนาดเล็กอะไรพวกนี้นะครับใส่คำว่าไตรเข้าไปก็คือเป็น3ใช่ไหมครับ3กองกำลังในที่นี้ผมก็ลองหาดูเนาะมันก็มีการเชื่อมโยงของมันดีว่ามอนสเตอร์ที่อยู่ในซีรีส์นี้นะครับผมก็จะมี3เผ่ากันหลักๆนะครับก็คือจะเป็นเผ่าสัตว์ปีกเผ่าสัตว์ป่าแล้วก็เผ่านักรบสัตว์ป่าแล้วจำนวนมอนสเตอร์ก็น่าสนใจตรงที่ว่ามอนสเตอร์เอฟเฟกต์หลักๆของตัวที่ติดชื่อ Tri Brigade นี้ก็จะมีทั้งหมด5ตัวแล้วก็จะมีเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ถึง5ตัวเลยครับผมนอกจากนั้นแล้วการ์ดเวทมนต์ก็มี5ใบด้วยนะครับ15ใบเข้าไปแล้วใช่ไหมมีกับดักอีก2ใบครับเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ซีรีส์นี้ก็จบลงได้ด้วย17ใบในคลิปเดียวไปเลยนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของรายตัวผมมีเอฟเฟกต์ร่วมของ Monster Effect ใน deck ปกตินะครับ4ตัวมาพูดคุยให้ฟังโดยที่ว่าอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ร่วมที่ผมจะไม่พูดในรายตัวแล้วนะครับก็อาจจะใช้คำว่าเอฟเฟกต์ร่วมไปเลยแล้วพวกมันก็จะมีเอฟเฟกต์หลักของตัวมันเองทีหนึ่งครับเอฟเฟกต์ร่วมของ Monster Effect 4ตัวที่จะเล่านี้นะครับก็คือว่าเราสามารถเอามอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่านักรบสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกที่อยู่ในสุสานของเรา remove ออกจากเกมไปตามจำนวนที่เราต้องการได้ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยเรา remove ด้วยเอฟเฟกต์นี้ไปกี่ตัวนะครับเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ป่าจากใน Extra Deck ของเรา1ตัวโดยเป็นตัวที่มี Link Marker จำนวนเท่ากับตัวที่เรา remove ออกจากเกมไปครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ตัวหนึ่งของ Tri Brigade ในคลิปนี้ก็มีลิงก์5อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ remove ไอ้มอนสเตอร์ที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ5ตัวไปเลยออกนอกเกมปั๊บเสร็จปุ๊บอัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งปกติมอนสเตอร์ลิงก์ต้องแบบมันก็จะมีวิธีการอัญเชิญลิงก์ของมันเนาะแต่ว่าอันนี้เหมือนเป็นการ remove monster แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ลงมาได้นั่นเองครับโดยใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck นั้นของเราใน turn นั้นนะครับมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่านักรบสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกของเราจะสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญได้เฉพาะมอนสเตอร์ลิงก์เท่านั้นนะครับ ซึ่ง 4 ตัวแรกที่ผมจะเล่าให้ในคลิปนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์นี้กันหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าใช้คำว่าเอฟเฟกต์ร่วมส่วนตัวที่ 5 ไม่ได้มีเอฟเฟกต์นี้เดี๋ยวก็ไปเจาะในเอฟเฟกต์ตรงๆของมันอีกทีหนึ่งนะซึ่งตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าการ์ดในคลิปนี้ 17 ใบจะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลย Tri Brigade นาเบลครับผม Tri Brigade นาเบลเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวล1พลังโจมตี0ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมก็มี2เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก็เนี่ยทวนให้ตรงนี้เลยว่าเป็นเอฟเฟกต์ร่วมที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ใครฟังไม่ทันกลับไปฟังใหม่ได้นะครับซึ่งเอฟเฟกต์หลักของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Tri Brigade 1ตัวจากใน deck ของเราเพิ่มขึ้นมาบนมือได้โดยจะต้องไม่ใช่ตัวของมันเองนะแล้วมอนสเตอร์ตัวต่อมา Tri Brigade คิดครับผม Tri Brigade คิดเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่าสัตว์ป่าเลเวล2พลังโจมตี700ป้องกัน 1,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมมี2เอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ที่1เป็นเอฟเฟกต์ร่วมเอฟเฟกต์ที่2เป็นเอฟเฟกต์หลักก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดติดชื่อ Tri Brigade 1ใบที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับผมเอา1ใบจากใน deck ส่งลงสุสานไปครับแล้วมอนสเตอร์ตัวต่อมา Tri Brigade เครัสครับผม Tri Brigade เครัสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวล2พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 1,500 โดยการ์ดใบนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์หลักของตัวมันด้วยนะครับนั่นคือเอาการ์ดมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกหรือเผ่านักรบสัตว์ป่า1ตัวจากบนมือของเราที่ไม่ใช่ตัวนี้นะทิ้งลงสุสานไปครับผมหลังจากนั้นก็เอาอีตัวเนี้ยที่อยู่บนมืออัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษครับแล้วมอนสเตอร์ตัวต่อมา Tri Brigade แฟรกทอร์ครับผม Tri Brigade แฟรกทอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่านักรบสัตว์เลเวล4พลังโจมตี 1,900 ป้องกัน 1,600 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์หลักของมันก็คือว่าเราสามารถส่งการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากบน field ลงสุสานไปได้หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่านักรบสัตว์ป่าหรือเผ่าสัตว์ปีกก็ได้ครับผมเลือก1ตัวจากใน deck ของเราเอา1ตัวจากใน deck ของเรานั้นที่มีเลเวล3หรือต่ำกว่าส่งลงสุสานไปครับและการ์ดใบต่อมา Tri Brigade เมอร์คูเรียครับ Tri Brigade เมอร์คูเรียเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าสัตว์ปีกเลเวล4พลังโจมตี800ป้องกัน0นะครับผมซึ่งมาถึงการ์ดใบนี้ถือว่าหมดแล้วนะครับผมสำหรับพวกมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ร่วมนะมอนสเตอร์ตัวนี้เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ของ Tri Brigade เพียงตัวเดียวที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในการอัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์แบบที่ว่ามาเมื่อกี้ครับผมแต่มันจะเป็นตัวที่มีเอฟเฟกต์โยงไปยังตัวของพวก Fallen of Albaz ได้นะเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่วัตถุดิบฟิวชั่นเป็น Fallen of Albaz อยู่นั้นเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ขึ้นมาปุ๊บเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field ส่งลงสุสานไปแล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นไร้ผลไปได้ครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันถูก remove ออกจากเกมไปให้เราเลือก Fallen of Albaz หรือเลือกมอนสเตอร์ที่มี text card เขียนชื่อ Fallen of Albaz นะครับผมเลือก 1 ตัวจากใน deck ของเราเพิ่มขึ้นมาบนมือได้โดยจะต้องไม่ใช่ตัวการ์ดใบนี้เองนะหมดไปกับ Monster ฟกต์5ตัวอย่างรวดเร็วนะครับผมแหมเวลาพูดเอฟเฟกต์ร่วมไปแล้ว มันก็จบเร็วด้วยประการฉะนี้ได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าไอ้พวกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ที่ว่ามันสามารถเอาพวกแบบมอนสเตอร์ทั้งหลาย remove ออกจากเกมไปเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์นะครับผมแม้มอนสเตอร์ลิงก์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะสื่อไปว่าเป็นมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ป่าตัวอื่นได้เนาะแต่ว่าที่จริงแล้วถ้าเอามาใช้ให้ตรงสายก็ควรจะเป็นแบบพวก Tri Brigade ด้วยกันเองอย่างนี้นะครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกเลยครับผมตัวนี้มีชื่อว่า Tri Brigade Ferrijit the Barren Blossom ครับผม Tri Brigade Ferrijit the Barren Blossom เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าลิงก์2พลังโจมตี 1,600 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ป่าอะไรก็ได้ครับผม2ตัวก็อัญเชิญลิงก์ได้แล้วนั่นเองครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะมี 2 อย่างนะครับผมเอฟเฟกที่ 1 ใช้งานได้ตอน main phase ของเราเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ป่า 1 ตัวที่มีเลเวล 4 หรือต่ำกว่าจากบนมืออัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษ โดยใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับผมจนกว่าจะจบ turn นั้นเราสามารถใช้มอนสเตอร์เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์ได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกแล้วก็เผ่านักรบสัตว์ป่านะครับและเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ก็คือว่าเวลาที่การ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ปุ๊บจั่วการ์ดจาก deck 1ใบหลังจากนั้นเลือกการ์ด1ใบจากบนมือเอาไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Tri Brigade Arms Bucephalus 2ครับผม Tri Brigade Arms Bucephalus 2เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุมืดเผ่าสัตว์ปีกลิงก์5พลังโจมตี 3,500 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ป่า 3 ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะโดยเจ้ามอนสเตอร์ลิงก์ Tri Brigade สุดทรงพลังตัวนี้นะครับผมมันมีเงื่อนไขนิดนึงด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าในสุสานของเรามีการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Tri Brigade 1 2 หรือ 0 ใบนะครับเราจะไม่สามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จาก Extra Deck ลงมาแบบพิเศษได้นะเพราะฉะนั้นแล้วถือว่ามีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆที่เราต้องระวังไว้นะครับเผื่อใครสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอัญเชิญแบบพิเศษไอ้ตัวนี้จาก Extra Deck ไม่ได้หนออะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาบน field ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนั้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใส่การอัญเชิญแบบพิเศษนั้นของเราได้นะครับและเอฟเฟกที่ 2 ก็คือว่าเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้มอนสเตอร์ประกาศโจมตีเมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดใบนี้พร้อมกับการ์ดทุกใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย remove ออกจากเกมครับบ้าบอคอแตกนะครับผมเอฟเฟกที่แบบว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งปวดหัวได้เลยนะครับว่ากูโจมตีอย่างเดียวกูผิดอะไรอ่ะการ์ดบน field กูถูกรีมูฟหมดเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยนะและเอฟเฟกต่อมาของการ์ดใบนี้นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ให้เราเลือกมอนสเตอร์1ตัวจากใน Extra Deck ที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกแล้วก็เผ่านักรบสัตว์นะครับผมเอา1ตัวนั้นเนี่ยส่งลงสุสานไปครับและการ์ดใบต่อมา Tri Brigade Bearbrumm The Rampant Rampager ครับผม Tri Brigade Bearbrumm The Rampant Rampager เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุไฟเผ่าสัตว์ป่าลิงก์2พลังโจมตี 1,700 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ Tri Brigade 2ตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับผมเอฟเฟกของมันก็มี 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งครับเอฟเฟกที่ 1 ทิ้งการ์ดจากบนมือไป 2 ใบ แล้วก็ให้เราเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกหรือเผ่านักรบสัตว์นะครับผมเลือก 1 ตัวจากที่ถูกรีมูฟออกจากเกมไป และเป็นตัวที่มีเลเวล 4 หรือต่ำกว่าเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและเอฟเฟกต่อมาของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่ให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Tri Brigade 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ แล้วก็ เอาการ์ด1ใบของเราที่อยู่บนมือไปไว้ใต้สุดของ deck ครับหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วนะครับผมจนกว่าจะจบ turn นั้นเราสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้เฉพาะตัวติดชื่อ Tri Brigade เท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมา Tri Brigade ชูไรดิออมินัสโอเมนครับผม Tri Brigade ชูไรดิออมินัสโอเมนเป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุมืดเผ่าสัตว์ปีกลิงก์4พลังโจมตี 3,000 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์2ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลิงก์นะครับผมโดยที่ว่าเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็มี 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกต์ของมันก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จแล้วหรือมอนสเตอร์ตัวอื่นบน field ของเราก็ได้ครับผมตัวเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์นะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เสร็จแล้วเราสามารถเลือกการ์ด1ใบที่อยู่บน field remove ออกจากเกมไปได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วการอัญเชิญแบบพิเศษก็ดูมีค่าขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่าอาจจะ remove การ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้1ใบแต่ก็ทำได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ป่า1ตัวจากใน deck ของเราเพิ่มขึ้นไปบนมือโดยที่จะต้องเป็นตัวที่มีเลเวลเท่ากับหรือน้อยกว่าจำนวนมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ที่ถูกรีมูฟออกจากเกมของเราณเวลานั้นนะครับซึ่งความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับที่จำนวนมันจะต้องเยอะเนาะเพราะว่าพวก Tri Brigade เท่าที่ดูแล้วเอฟเฟกต์เรื่องของการรีมูฟออกจากเกมด้วยเอฟเฟกต์มอนสเตอร์ของเราเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่เหมือนกันครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมามอนสเตอร์ลิงก์ตัวสุดท้าย Tri Brigade รูกาว The Silver Sheller ครับ Tri Brigade รูกาว The Silver Sheller เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์ลิงก์3พลังโจมตี 2,300 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ป่า2ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับเอฟเฟกต์ของมันมี 2 อย่างครับเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยใช้งานได้ตอน main phase ของเราคือเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์1ตัวที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่าจากบนมือหรือจากสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field มอนสเตอร์ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับ turn นั้นเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันจะถูกทำให้ไร้ผลไปแล้วก็ในช่วง end phase ก็ให้เอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมาบนมือครับและเอฟเฟกต์ของมันต่อมานะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่มอนสเตอร์ทุกตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งพลังโจมตีจะลดลง 300 คูณจำนวนเผ่ามอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเราณตอนนั้นไปจนกว่าจะจบ turn นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเราเล่น Tri Brigade แบบซื่อๆเนาะก็ความเป็นไปได้สูงสุดก็น่าจะประมาณสัก3เผ่านะครับเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ที่ท่านผู้ชมได้ยินมาตลอดเนี่ยนะถ้ายืนอยู่บน field 3ตัวอย่างนี้พลังโจมตีมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายก็ลดลงได้ 900 กันเลยนะแล้วทีนี้นะครับมาสู่การ์ดเวทมนต์กันบ้างอันนี้ก็จะพามาพูดคุยเกี่ยวกับการ์ดเวทมนต์กันบ้างนะครับผมเริ่มที่การ์ดเวทมนต์ใบแรก Tri Brigade Airborne ครับ Tri Brigade Airborne เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ฉับพลันใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์1ตัวจากบน field ของเราเสร็จแล้วให้เลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์อีก1ตัวจากใน deck ของเราที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือน้อยกว่าไอตัวที่เราเลือกตอนแรกนะครับเลือกจากใน deck อัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมจนกว่าจะจบ turn นั้นเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันก็จะถูกทำให้ไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn นั้นก่อนนะครับแล้วก็ หลังจากที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้ว turn นั้นถ้าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษ เราสามารถอัญเชิญได้เฉพาะตัวมอนสเตอร์ลิงก์เท่านั้นนะครับตามด้วยการ์ดใบต่อมา Tri Brigade Deadline ครับ Tri Brigade Deadline เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับแต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับผมคือถ้าบน field ของเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์พออัญเชิญแบบพิเศษนั้นเสร็จแล้วปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tri Brigade 1ตัวจากที่ถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ ส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Tri Brigade ของเราทำการ battle กับอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บนะครับผมหลังจบ damage step นั้นแล้วเนี่ยให้เอามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับประมาณว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ที่มีถูกทำลายจากการต่อสู้ใช่ไหมครับเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถเล่นงานอีกฝ่ายณจุดๆนั้นได้ทีนี้การ์ดใบต่อมาครับผม Tri Brigade Line ครับ Tri Brigade Line เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้ก็จะมี3เอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์เท่านั้นนะครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยครับผมจากข้อจำกัดเมื่อกี้นะหวังว่าจะมีเอฟเฟกต์ดีๆสักหน่อยนะนี่นะเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือให้เราเลือกมอนสเตอร์1ตัวจากบนมือหรือจากบน field ของเราก็ได้นะครับผมส่งลงไปสุสานพอเราส่งลงไปสุสานเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Tri Brigade 1ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ โดยมอนสเตอร์ติดชื่อ Tri Brigade ที่เราจะเพิ่มขึ้นมาบนมือนั้น จะต้องเป็นตัวคนละเผ่ากับไอตัวที่เราส่งลงสุสานไปตอนเมื่อกี้นะครับแล้วเอฟเฟกต์ที่ 3 ของการ์ดใบนี้ก็ตามมาคือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บนโซนเวทกับดักถูกเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่ใน turn นั้นอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถประกาศโจมตีได้ และการ์ดใบต่อมา Tri Brigade Rendezvous ครับ Tri Brigade Rendezvous เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ฉับพลันใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์นะครับผมแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ที่อยู่ในสถานะของการลิงก์นะครับผมเลือกตามจำนวนที่เราต้องการได้ แล้วทีนี้พลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนั้นจะเพิ่มขึ้น 700 ไปจนกว่าจะจบ turn ครับตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับก็คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์บน field ของเราที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ที่อยู่ในสถานะของการลิงก์อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่ามันจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้เมื่อไหร่เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานเนี่ยรีมูฟออกจากเกมแทนการทำลายนั้นได้นะและการ์ดใบต่อมา Tri Brigade Roar ครับผม Tri Brigade Roar เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันการ์ดเวทมนต์ฉับพลันใบนี้สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้เพียง turn ละใบเอฟเฟกต์ของมันก็คือ ถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์อยู่ ให้เราเอาการ์ด Tri Brigade 1ใบจากใน deck หรือจากใน Extra Deck ส่งลงสุสานไป แล้วทีนี้ให้เลือกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ที่อยู่บน field 1ตัวครับผม โดยมอนสเตอร์ 1 ตัวบน field ที่เราเลือกนั้นจะเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ขึ้นอยู่กับชนิดการ์ดที่เราส่งจาก deck หรือจาก Extra Deck นั้นลงสู่สุสานไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เอฟเฟกต์แรกของการ์ดใบนี้ในการส่งมอนสเตอร์นั้นลงสู่สุสานไป มอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกบน field พลังโจมตีจะกลายเป็น0ไปจนกว่าจะจบ turn นั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราส่งการ์ดเวทมนต์ลงสุสานไปนะครับผมมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกเอฟเฟกก็จะไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn แล้วก็ถ้าเราส่งเป็นการ์ดกับดักไปก็ให้เอามอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกด้วยเอฟเฟกหลังเนี้ยกลับขึ้นมือของเจ้าของไปครับแล้วทีนี้ก็มาสู่คิวของการ์ดกับดักกันบ้างแล้วนะครับการ์ดกับดักใบแรก Tri Brigade Oath ครับผม Tri Brigade Oath เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกด้วยกันนะครับผมเอฟเฟกแต่ละเอฟเฟกก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยครับผมเลือกมอนสเตอร์ลิงที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัว แล้วทีนี้เอามอนสเตอร์อีก 1 ตัวจากในสุสานของเราหรือจากบนมือของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ครับซึ่งไอ้มอนสเตอร์ตัวที่เราจะอัญเชิญแบบพิเศษต้องเป็นคนละเผ่ากับตัวมอนสเตอร์ลิงที่เราเลือกตอนแรกและเผ่าที่เขาจำกัดนะครับผมทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้ใช่ไหมว่าเขาจำกัดเผ่าอะไรจำกัดเผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกแล้วก็เผ่านักรบสัตว์นะครับผมไม่ใช่บอกว่าเลือกมอนสเตอร์ลิงไปเสร็จแล้วปุ๊บเอ๊ะเรามีเผ่ามังกรอยู่เราจะอัญเชิญเผ่ามังกรอย่างเงี้ยไม่ได้นะแล้วทีนี้เอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าสัตว์ปีกเผ่าสัตว์ป่าเผ่านักรบสัตว์ป่าเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานรีมูฟออกจากเกมไปได้แล้วทีนี้ให้เราเลือกการ์ดเวทมนต์กับดัก1ใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn ได้ครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผม Tri Brigade Revolt ครับ Tri Brigade Revolt เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ของมันก็คือเลือกมอนสเตอร์เผ่าสัตว์ป่าเผ่าสัตว์ปีกเผ่านักรบสัตว์ที่อยู่ในสุสานหรือที่ถูกรีมูฟออกจากเกมของเรานะครับอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เหล่านั้นก็จะไร้ผลไปซึ่งเอฟเฟกต์ไร้ผลนั้นไม่ใช่ประเด็นครับผมเพราะเมื่อเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้เสร็จแล้วนะครับให้เราเอามอนสเตอร์เหล่านั้นเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ลิงก์ติดชื่อ Tri Brigade 1ตัวลงมาบน field ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 17 การ์ด Tri Brigade นะครับผมท่านผู้ชมก็จะได้ยิน 3 เผ่ากันฉ่ำๆเลยนะครับสัตว์ป่าสัตว์ปีกนักรบสัตว์ blah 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 เนาะซึ่งก็สมเป็นกองกำลัง 3 เผ่าจริงๆนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันก็มีบางตัวอย่างที่บอกว่าเอ้ยมันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ Fallen of Albaz แต่ความเข้มข้นตรงนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าน้อยครับผมรู้สึกว่ามันเป็น deck ที่เอาไปเล่นด้วยเฉพาะตัวพวกมันเองได้ค่อนข้างดีกว่านะหรือถ้าเกิดว่าใครแบบว่าชื่นชอบ Fallen of Albaz เป็นทุนอย่างเงี้ยถ้าจะเอาไปเล่นกับซีรีส์ Fallen of Albaz อย่างเงี้ยเพื่อจัด deck ในอีกรูปแบบนึงผมว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนตัวผมว่าเอาไปเล่นในซีรีส์ของมันแบบ pure ๆอย่างเงี้ยก็น่าจะดีกว่าซึ่งตรงนี้ก็นานาจิตตังนะครับผมใครมีไอเดียอะไรมีความคิดเห็นอย่างไรรู้จักซีรีส์นี้แล้วก็เอาไปเล่นในแบบไหนจะดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์ในมุมมองท่านผู้ชมกันได้เช่นกันนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ